ครับก็สวัสดีด้วยครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดฟีฟ่านะฮะ สูตรพี่ปิมนะฮะ ดีเจ ดีเจปิมคุงซัมรีแมนนะฮะ SLM นะฮะ เริ่มจากอ่าอันนี้ฮะการ์ดการ์ดเจ็ดสิบนะล็อกขอบเสื้อครับล็อกขอบเสื้อ ล็อกขอบเสื้อ ขอบเสื้อลงลงไปเปิดหนึ่งใบก่อนครับ อ่าบักกะลีซายา หนึ่งนะ อ่าลองเปิดออดู โอ้ย กอเซ่ เตันเฟโลเป้ สเตอร์ลิง เฟโลเป้ เอามาหัวเด นากาโตนากาโมโต วาเลโอโซเลสนะฮะ ก็ครบแล้วนะครับ นี่เรามาเปิดท็อปสามร้อยกันนะฮะ เหมือนเดิมครับท็อปสามร้อยมีสี่ใบฮะ สูตรพี่ปิมครับ ขึ้นนะครับล็อกขอบเสื้อล็อกขอบเสื้อ ล็อกขอบเสื้อล็อกขอบเสื้อลงไปครับกดหนึ่งก่อนหนึ่งใบ อ่ากะล็อกขอบเสื้อกลับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ล็อกขอบเสื้อกลับปึ๊บลงมาเปิดอ อันเล็ก คืออะไรครับ แล้วก็เปิดท็อปสามร้อยทั้งหมดกันนะครับ X World เอ็กซ์ แอล ล็อกขอบเสื้อล็อกขอบเสื้อ World Cup สามร้อยเจ็ด ซานาโด ปีเตอร์เช็ค เอาใบสุดท้ายครับ คากาวะครับชินจิคากาวะ จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ แล้วก็มาดูท็อป เอ็กซ์ แอล สามร้อยนะฮะ เดิมครับล็อกขอบเสื้อไปทางนี้ครับทางซ้ายนะลงมาขวา ลงมาแล้วก็กดเปิดแพ็คฮะ โอ้โห แฮนตันครับ ท็อปสอบสามร้อย ดับเบิลยู นะ ล็อกล็อกขอบเสื้อไปทางขวามั้งครับ ขวาลายซ้ายดี ลงมาทางซ้ายอาจจะได้ตัวดีก็ได้นะ เปิดครับปึ๊บ เปเล่เออเออ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้จะว่ายังไง ล็อกขอบเสื้อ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  ชาบู อะ อะไรอะ มารู้จัก แล้วก็ ท็อปเวิลด์หนึ่งร้อย ไอเวิลด์ เอ็กซ์ แอล ไว้ที่หลังแล้วหลอดท็อปร้อยเปิดสองร้อยก่อนนะครับ หมุนครับหมุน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  เปิดครับ ปึ๊ก ฮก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 ฮักครับสูตรพี่ปิมนี่ใช้ได้ผลจริงๆ โอ้โห โอ้โห เต็มเต็มหน้าเลยครับจังหวะนี้ครับเรามาดูท็อป เอ็กซ์ แอล หนึ่งร้อยคนกันนะ เราลองขอบเสื้อนะฮะแล้วลงมาเปิด เยสอีเกคาซิยาครับสองพันสิบสาม อ่า ครับท็อปร้อย ดับเบิลยู นะเอาล็อกขอบเสื้อ ล็อกขอบเสื้อล็อกขอบเสื้อเปิดใบที่หนึ่ง เป เปโตรนะฮะเปโตรจาก สโมสรบาร์เซโลนาแล้วก็เขาก็เล่นให้สเปนนะฮะ เฮ้ยมึงเปลี่ยนหน้าดิกูจะล็อกขอบเสื้อ ล็อกหน้ามึงก็ได้เปโตร โอ้โห รวยเละครับพี่น้อง เรามาดูนักเตะเบื้องหลังที่เราเออได้เปิดไปแล้วกันนะฮะไปเคลียร์ทางด้านตีบวกก่อนฮะ หามาเต็มครับ อ่ากาซิยาสอ่าหวดไปเลย หวดไปเลย ติดติดติดเย็ดเด แปดสิบแปด ติดติด ติด ติดดิติดดิ เออนั่นแหละขายได้แพงขึ้นนิดนึง อ่าเฟโลเป้ครับ จี เค เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดบาทไปแล้ว นั่นไงหกสิบห้า มึง เฟโลเป้บอกมึงว่ากูเหรอ แล้วมาดูโกตัวหลักตัวเต็งของเชลซีทีมผมนะ พีเตอร์เช็คหนึ่ง สอง สาม อุ้ยสี่ ปีเตอร์เช็คเย็ดเคบวกสาม ฮะแล้วก็ จากเกล่านะ จากเกลกาอะไรโอ้ช่างเป็น ซี บี นะฮะ ซี บี ของทีมไหนไม่รู้อ่ะ เอาติดฮะโอเคครับ ครับวันนี้ครับก็ ขอลาไปก่อนนะฮะ กับคุณเกลเลอร์นะฮะ และเอเดนฮาซา และอีวานโนวิชนะฮะขอบคุณครับ